สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่บริเวณสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีสะพานพระนั่งเกล้า ของรถไฟฟ้า สายสีม่วงนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเขาก่อสร้างท่าเรือพระนั่งเกล้านะครับ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากเลย เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ทางเดินนะครับ แล้วก็มีทางขึ้นสำหรับผู้พิการนะครับ อาจจะนั่งรถนะครับวีลแชร์ ก็ จะมีความสะดวกนะครับ สามารถจะไปที่รถไฟฟ้าแล้วก็ไปท่าเรือได้นะครับ เขาก็มีการ ปูพื้นนะครับ จากด้านนอกเข้ามาสู่ด้านใน อันนี้ผมเดินในส่วนด้านในนะครับ ด้านบนก็จะเป็นโครงหลังคานะ ซึ่งเป็นนะครับโครงเหล็กนะ แล้วก็มุงหลังคาไว้แล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ ก็จะรับ ผู้โดยสารนะครับ ที่มาด้วยรถแท็กซี่หรือ รถยนต์ส่วนตัวนะครับ หรือวินมอเตอร์ไซค์ ก็สามารถจะ มาจอดรับส่งนะครับ แล้วก็เดิน มาช่องทางนี้ไปที่ รถไฟฟ้า MRT สถานีสะพานพระนั่งเกล้านะครับ หรือจะเดินต่อไปที่ท่าเรือพระนั่งเกล้าก็จะสะดวกนะครับ เนื่องจากว่าด้านบนก็จะมี เป็นหลังคากันแดดกันฝน ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปได้มากนะครับ ก็จะมีเหลือก็ตรงการปูพื้น ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นช่องทางออกที่สามนะครับ ท่าเรือเนี่ยก็จะเชื่อมนะครับ กับสถานีสะพานพระนั่งเกล้านะครับ โดยการ เชื่อมตรงจุดช่องทางเข้าออกที่สามของรถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง เมื่อเราเดินไปนะครับ ก็จะพบกับ การก่อสร้างนะครับ บริเวณที่เป็นร้านค้านะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปที่ท่าเรือ ส่วนท่าเรือก็จะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวผมเข้าไปทางช่องทางเข้าออกที่สามนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายในส่วนด้านหลัง นะครับ ตรงนี้ก็เป็นด้านหลังของ ตัวอาคารนะครับ บริเวณทางเท้านี่ก็ปูนะครับ ปูเรียบร้อยแล้วนะ ด้านนี้นะครับ ตรงนี้รถยนต์ ต่างๆนะครับ ก็สามารถจะมากลับรถได้บริเวณใต้สะพาน ก็เหมาะที่จะเป็นจุดที่มารับส่งนะครับ รับส่ง ผู้โดยสาร เดินทางทางเรือหรือว่าไปที่รถไฟฟ้า MRT สายสีม่วงนะครับ ก็จะสะดวกนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างอาคารสองชั้นนะครับของท่าเรือ ตอนนี้มีความคืบหน้าไปได้มากนะครับ เริ่มมีการ ขึ้นโครงหลังคาด้านบนแล้ว ในส่วน ด้านในนะครับ ก็มีการกั้นห้องนะ กั้นห้องต่างๆนะครับ จุดก่อสร้างนะครับ ท่าเรือก็อยู่บริเวณ ในส่วนของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เชื่อมต่อกันด้วยช่องทางเข้าออกที่สาม ช่องทางออกที่สามนี่ก็อยู่ด้านไปทางแม่น้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะมีอาคารท่าเรือนะครับสองชั้นนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ ท่าเรือสองชั้นนี้ก็จะมีขนาดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะ นอกจากนั้นก็จะมีท่าเรือนะครับ ขนาดห้าคูณสิบสอง เมตร ทั้งหมดอีกห้าท่านะ ในห้าท่านี้ก็จะแบ่งเป็นท่าเรือด่วนเจ้าพระยาสองท่า ท่าเรือข้ามฟาก อีกสองท่านะครับ แล้วก็เรือท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีหนึ่งท่า ก็รวมทั้งหมดก็จะมีห้าท่านะครับ ที่เป็นขนาดห้าคูณสิบสอง เมตร บริเวณทางเดินนะครับ ที่ผมถ่ายตั้งแต่ช่วง หน้าลิฟต์นะครับ แถวแถว ช่องทางเข้าออกที่สามนะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมี จุดสำหรับจอดแท็กซี่มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือรถยนต์นะที่มาส่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็สามารถเดิน โดยการมีหลังคาด้านบนนะครับ จะขึ้นไปที่รถไฟฟ้า MRT สถานีสะพานพระนั่งเกล้าหรือว่าจะไป ลงเรือก็สะดวกสบายนะครับเรียกว่าท่านจะไม่โดนแดดโดนฝนเลย ก็จะเห็นนะครับการพัฒนานะ เรือข้ามฟากนะครับเมื่อก่อนนี้เรา เดินทางกันเนี่ยบางทีก็หลบฝนบ้างแล้วก็ความแข็งแรงของท่าเรือเนี่ยแทบไม่ค่อยมีนะครับบางครั้งก็มีการเรียกว่าตกน้ำตกท่ากันไปบ้างนะ นะครับแต่ว่ายุคต่อไปหลังจากนี้นะ นอกจากจะมีความแข็งแรงนะครับของท่าเรือ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีความสะดวกสบายหลายอย่างนะครับ จะมีร้านค้าต่างๆนะ เครื่องอำนวยความสะดวก เวลารอเรือก็จะ สะดวกสบายนะครับมีเรียกว่ามี จี พี เอส บอกว่าเรือจะเดินทาง มาหรือยัง นอกจากท่าเรือที่สร้างนะครับ ก็มีอีกหลายๆท่านะที่ผมไปอัปเดตนะครับอย่างเช่นท่าเรือราชินี มีอีก หลายๆท่าที่เริ่มจะทำนะครับแล้วต่อไปเนี่ยพวกท่าเรือบางโพเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำ ก็จะเป็น ลักษณะที่ว่าสวยงามนะครับ เป็นการต้อนรับ เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาชอบเขาชอบมานั่งเรือนะครับที่บ้านเราเนี่ย เขาจะได้เห็นนะครับแล้วก็มาใช้บริการ ในการเดินเรือนะครับด้วยความสะดวกสบาย ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็เกิดความปลอดภัย ตรงนี้ก็เป็นก็เหมือนว่าโป๊ะนะครับโป๊ะที่เขาเตรียมเอาไว้นะ เตรียมไว้สำหรับ ให้เรือมาเทียบนะครับ สังเกตนะครับทางเดินนะทางเดินต่างๆเนี่ยก็จะมีโครงหลังคาตลอดนะครับเรียกว่าเรา ไม่ต้องโดนแดดโดนฝนกันเลย ก็เป็นการปรับปรุงนะครับ จากท่าเรือที่ ไม่ค่อยจะปลอดภัยนะครับในอดีตนะ ต่อไปก็จะเปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเริ่มสร้างเริ่มปรับปรุงหลายท่านก็คงจะเห็นนะผมก็จะอัปเดต ให้เพื่อนๆนะครับที่ชมช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ได้เห็นกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขอให้ความสุขและโชคดีจงมีแก่เพื่อนๆทุกท่านที่ชมช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ